สวัสดีค่ะ เช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง ไหนคุณลุง เมื่อเช้าเราได้ทำอะไรบ้างนะ
เช้าเราก็ใส่บาตรเหมือนเดิม วัดบ้านค่ายสองรูป
วัดบางค่ายสองรูป
อ่า
แล้วก็ถวายภัตตาหาร
ถวายทหารสามรูป
สามรูปก็มีหลวงตาฝน พระตีลงสีข้าว แล้วก็ท่านพระครูสุทัศน์ธรรมาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดหนองคอกหมูนะคะ เสร็จแล้วเราก็มา
ทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้าน ให้ แอมก็คนรู้จักมักคุ้นกันที่ไปรักษากระดูกเส้นเอ็นที่บ้านหมอเบิ้ม และนี่ก็ก็บอกกับเจ้าของงานเขาแล้วว่าเดี๋ยวพอพระสวดเสร็จป้าตากับคุณลุงแดง ก็จะขอกลับเลย เรากำลังเดินทางกลับบ้านเรานะคะ
อ่าว่าเขาเขา
อันนี้เรามาที่ เอ่อห้วงหินนะเขาเรียกว่าห้วงหิน
อ่าบ้านห้องหิน
บ้านห้วงหิน
เขาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรด้วยนะ <laughs> เราไม่ได้กิน
เอ่อแต่แต่เราแต่เราไม่ไม่ได้ทาน
อ่า ขอตัวกลับก่อน
วันนี้ท่านพระครูก็เลยบอกว่าเอามะปราง เอามะปรางไปกิน ก็เลยบอกท่านว่าเอาหยิบไปแค่สามลูก ท่านก็เลยถามว่าทำไมเอาไปน้อยจัง ก็ยังยังก็บอกว่า โลภมากจะเป็นโรค เพราะว่า
กินได้คนเดียว
เพราะก็เลยบอกท่านว่าเอาไปแค่นี้แหละเจ้าค่ะ เอ่อเดี๋ยวทานตอนเช้า เพราะว่า สามีอ่ะโยมสาวโยมสามีอ่ะ ก็ทานไม่ได้ ไตเนี่ยจะมาทานมะปงมะปรางอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ ท่านก็เลยบอกโอ้ไปน้อยนะ ก็เลยเดินออกมาบอกคุณลุงแดงว่า โลภมากจะเป็นโรค สมัยก่อน อันนี้ก็อยากกิน อันนี้ก็อยากกินจำได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ การเป็นโรคเนี่ยมันทำให้เราหมดความโลภ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราอยู่กันสองคนตายายเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่ต้องโลภ ไม่ต้องโลภที่จะเอาอันนู่นเอาอันนี้ไปเผื่อแผ่ใคร มันก็เลยบอกว่าเออมันก็ดีนะ เหมือนอย่างเนี้ยปกติแล้วก็ ต้องอยู่ทานเอาหงทานอาหารไม่ เราถือว่าเรามาทำบุญ เรามาทำบุญนะคะ มาทำบุญโดยแท้เลยเนี่ย แล้วก็เมื่อเช้าทำไมคะ ก่อนออกจากวัดหนองข้องหมู ก็ซื้อ หมูปิ้ง ให้เด็กที่ว่าเราถูกโฉลก
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูถนน เดี๋ยวจะมาดูหน้าป้าตา ซื้อเขายืนซื้อข้าวเหนียวแล้วยี่สิบบาทข้าวเหนียวหมูปิ้งอะนะ ก็เลยบอกว่าให้คนขายนะเอาตังคืนเข้าไป แล้วก็ให้เขาเติมข้าวเอ่อเติมเติมหมูปิ้งไปอีกสองไม้ไม้ละห้าบาท เสร็จแล้วก็เลยบอกคือ ก็เลยบอกคุณลุงแดงว่าเราอะนะเราทำครบเลยนะ เช้าใดถ้าไม่ทำทาน อย่าเพิ่งทานข้าว แล้วก็วันใดถ้าไม่ได้รักษาศีลไม่ได้จงใจหรือตั้งใจรักษาศีลก็อย่าเพิ่งออกจากบ้าน แล้วก็คืนใดถ้าไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ก็อย่าเพิ่งล้มตัวลงนอนทำครบไหมคุณลุงแดง เมื่อเช้าป้าตาก็แอบเห็นคุณลุงแดงนั่งสมาธิก่อนป้าตา
โอ้ยผมตื่นมาตีสี่
ป้าตาก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วย เห็นไหมตีสี่เพราะว่านาฬิกาปลุกตีสี่ครึ่ง
เออตื่นมาเออ อ่า แต่ผมตื่นมาตีสี่
แล้วก็เมื่อคืน ตื่นมากลางดึกแล้วก็ไม่ใช่ก็ประมาณสักเที่ยงคืน ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย เสร็จแล้วก็เลยนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับปุ๊บป้าตาก็จะเปิดธรรมะเลย พอเปิดธรรมะเสร็จเรียบร้อยก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเห็นไหม เราตั้งใจที่จะทำความดีเนี่ยทำไปเถิด ทำไปเถิดบุญกุศลความดีเนี่ย มันจะเป็นเกราะคุ้มครองภัย เวลาที่ เรา ไม่รู้นะ แต่สำหรับป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ย รู้เลยนะว่าบุญรักษา เป็นยังไง ใช่ไหมคุณแดง เออ แล้วก็เลยบอกอ่าเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ แดดก็ เพราะว่าอ้อแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีอะไรคะ วันนี้ตอนสิบโมงก็ไปทาน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ ทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวบ่ายสองโมงนี่ก็จะไปส่ง
เออส่ง
ลุงฟุ้ง ลุงฟุ้งนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ก็จะมีลุงฟุ้ง ไอ้แต้ม คุณลุงแดงกับป้าตาเลยไอ้แต้ม ไอ้แต้มเนี่ยเจ้าแต้มเนี่ย แล้วก็ เออ ไอ้เจ้าหนูนาอาจารย์เนี่ยก็จะก็จะเป็นเขาเรียกว่า รุ่นรุ่นแรก ของปีพศสองพันห้าร้อย
หกสิบหก
หกสิบหก ใช่ไหมแล้วก็เลยบอกเออเนี่ย
รุ่นหกหก
รุ่นรุ่นหกหกกระดกกระเดี้ยระวังระวัง ตรงเนี้ยจะไม่ค่อยดีหน่อยเพราะว่า
เออรถเยอะ
รถเยอะ เอาไปค่ะ คนนี้เขาเลี้ยวเอาไม่ได้ คนนี้เขาเลี้ยวแล้วต้องวางระวังนะคะ พอรถข้างหน้าเขาเลี้ยวใช่ไหมถ้าเราออกไปเราต้องวางระวังข้างด้วยนะอ่ะพ่อพ่อไปได้ไหมไปเลย อืม แล้วต้องวางระวังมอเตอร์ไซค์เพราะมอเตอร์ไซค์เขาจะอ่ะไปได้เลยค่ะเกาะขอบไปนะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็จะออกมา แซงออกมามันถึงจะได้ชนกันเนี่ยแหละ
ทางซ้าย
เห็นไหม วันนี้ป้าตาก็มีซื้อซื้อหมูปิ้งมาสี่ไม้ เดี๋ยวกลับไปทานข้าวกับหมูปิ้งในตอนเช้า ก็เนี่ยชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดงนะคะ อยู่แบบ สมถะ ส่วนคุณลุงแดงเนี่ยเตรียมอาหารมาให้แล้วนะคะ ตอนเช้าของคุณลุงแดงก็จะมี ผัดวุ้นเส้น สุกี้วุ้นเส้นนั่นแหละ แล้วก็มีถั่วเขียว อันนี้มื้อเช้า พอไหมคะ
พอ
นี่คือมื้อเช้า ส่วนมื้อกลางวันนี้ก็เป็นข้าว แล้วก็เป็น เอ่อ ปลากระพงผัดพริกหยวก แล้วก็ผลไม้ พอไหมคะ อ่า ส่วนตอนบ่ายก็เป็นนม แล้วก็ขนมเบาๆไข่ขาว แล้วก็ผลไม้ตอนประมาณสักสามโมงเย็นน่ะ พอไหมคะ พอเห็นไหม และชีวิตของเราเราถูกจำกัดด้วย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปสวนเสเฮฮาปาร์ตี้กับใครได้ที่ไหน และเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องอยู่ทานข้าวใช่ไหม คุณลุงแดงก็จะทานอะไรไม่ได้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องนะที่ป้าตาจะเอาสามีไปนั่งมองป้าตากินข้าวเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่อง ก็เลยทางที่ดีก็เสียสละส่วนตน เห็นไหม เพื่อประโยชน์กับผู้มีพระคุณ เพราะคุณลุงแดงจัดคือผู้มีพระคุณของป้าตานะคะ เอ่อ ภรรยาจะกินดีอยู่ดีมีความสุขได้เนี่ย มันอยู่ที่สามีอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยนะ ก็เลยบอกเออ นี่เรากำลังมุ่งหน้ากลับบ้านนะคะ
เอาสลัดไปก่อน
เออแต่ที่บ้านป้าตามีสลัด ใช่ไหม มีมีสลัด มีสลัดอยู่หนึ่งกล่อง เออเออหิวข้าวยังคะ
อย่าง
เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องต้องทำเลยคือกรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำลงดิน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายเนี่ย แล้วก็สุดท้ายก็คือเจ้ากรรมนายเวร ทุกผู้ทุกนามที่เราเคยเบียดเบียนเข้ามาทั้งทางตรงและทางอ้อม สิ่งเนี้ยทำเป็นประจำ ทำเป็นประจำเลย บางทีอย่างวันนั้นท่านท่าน เอ่อ อาจารย์นายถามว่ากรวดน้ำไหม ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเจ้าค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเราเขาเรียกว่าเรารับพร เอ่อ เราไปวัดเนี่ย บางทีมันไม่สะดวก เราก็กรวดน้ำแห้งเนี่ยได้ใช่ไหม กรวดน้ำมีสองอย่างนะคะ กรวดแห้งกับกรวดเปียก กรวดเปียกก็คือการกรวดน้ำลงดินเนี่ย และกรวดน้ำแห้งก็คือตั้งจิต ตั้งจิตน้อมใจไปเนี่ย ก็เลยบอกคุณลุงแดงง่วง สาเหตุที่ง่วงเพราะอะไรไหมคะ ในรถเย็นมาก ซึ่งป้าตาชอบมาก เปิดแอร์ยี่สิบห้า เปิดพัดลมจ่อใส่ตัว แต่ถ้าเปิดแอร์ยี่สิบห้าก็จะไม่ห่มผ้า แต่เขาบอกว่าตอนนอนต้องห่มผ้าก็เลยเปิดแอร์ยี่สิบห้าจ่อพัดลมใส่ตัวแล้วก็ห่มผ้า ก็จะทำว่าตัวเองนอนอยู่ต่างประเทศ
เนี่ยรถเปิดกระจกวิ่งกันแถวเพราะอากาศข้างนอกเย็น
ใช่ อืม เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกชากกอไผ่นะคะ เนี่ยคือชีวิต ความสุขของชายชราและหญิงสูงวัยในบั้นปลายชีวิต ที่เหลืออยู่นะคะ ที่เหลืออยู่เพราะฉะนั้น ป้าตาก็จะย้ำอยู่ตลอดเวลาอะไรที่ทำให้เรา ไม่สบายไม่สบายอกไม่สบายใจ เราก็จะไม่รับรู้และรับทราบ แต่ละคนมีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม เนื่องจากว่าอะไร คุณโตแล้ว ประสบการณ์และสิ่งที่คุณรู้คุณเห็นเป็นสิ่งดีคุณก็เลียนแบบ สิ่งไหนที่ไม่ดีคุณก็ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบ เพราะได้ชื่อว่าคน คนนะคะ ตรงใช้คอคนอย่าใช้คอควาย ถ้าคนผสมควายมันก็คือไอ้โง่อีโง่ตัวหนึ่ง เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมชอบชีวิตป้าตากับคุณลุงแรงก็กดไลค์ และกดติดตามเราด้วยนะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ